สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์ครับ แบงค์สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับแบงค์ สวัสดีครับสวยๆลูก สวัสดีครับครับสวยๆลูกสวัสดีครับสวยๆครับมาให้อะไร พ่อหนูกินอยู่พ่อ หนูกินอยู่เหรอ ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ ยังเปิดประตูไม่ได้นะครับ พี่น้องเราเยอะ เดี๋ยวรอแดดออกก่อนนะครับถึงจะเปิดประตูได้ สวัสดีควานโอมสวัสดีรอบเช้าๆสวัสดีครับผม
เปิดคอกแล้วครับผม
ยัง เปิดสิ <coughs> เปิดได้แต่เปิดประตูมุ้งไม่ได้นะครับ <laughs> เอา เฮ้ยแก้วมาช่วยเปิดแก้วมาซอยเปิดแก้วซอยเปิดเอ้ยแก้วดึงไว้ <laughs> แก้วดึงไว้ <laughs> อ๋อ แก้วดึงไว้ก็ได้ <laughs> ดูนะดูแก้วจะดึงไว้ดึง <laughs> ว่าแล้วว่าสิแก้วจะดึงไว้ จิบหายแล้ว พังไปแล้วจะเปิดก็ลำบากหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าเหล็กหักไปแล้วครับ <coughs> เพราะว่าเหล็กมันไม่เท่ากัน เปิดเล็กจะได้เล็กเท่ากัน <coughs> ดูช่วงเช้าๆนะครับโยนหญ้าให้กินก่อนนะครับผมก่อนจะทำความสะอาด คอกคุณยายก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำความสะอาด <coughs> เหลือแต่คอก แอนนี่กับแบงค์นะครับ <laughs> ยังเอเล่อยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ดูของคุณยายก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม คุณยาย พื้นที่คุณยายเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ แต่พื้นที่ดู เด็กๆสองตัวนะครับ เละตุ่มเปละ เบิ้งมุนอุกลูกไอ้แก้วเฮ็ดบ่แก้ว ยืนเนียนกินนะครับโอ้โห อะไรมือหน่อยๆทำอะไรในมือหน่อยๆนี่ฮะไม่ต้องปีนเลยไม่ต้องปีนเลย โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีรอบเช้าครับแก้วมาแล้วครับ ยังขี้เล่นเหมือนเดิมนะครับ แก้วเรายังขี้เล่นเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหใส่กางเกงมาอย่างสวยเลย มาทำความสะอาด <laughs> รู้สึกว่าแก้วจะช่วยอีกแล้วนะครับ โอ้โห เนาะ แก้วเป็นเด็กที่ขยันมากเลยนะครับช่วยชอบทำช่วยครับ
มีไม้กวาดนี่ก็กวาดเลยนะครับ
ได้ครับ แก้วเราชอบ มาช่วยครับมาช่วยพี่ควานทำความสะอาดคอกเรานะครับ โอ้ยแก้ว ดูครับ ปิดคอกเนาะ พัดลมเราก็ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับช่วงนี้ เอาโอ้ แม่ได้นอนไหมเนี่ยน้ำตาไหลจังเนี่ยสงสัยไม่ได้นอนนะเนี่ย <laughs> โอ้ย ทำไมไม่ได้นอนแก้วกวน แก้วกวนใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ <laughs> เพราะว่าแม่ไม่ค่อยได้นอนหรอกครับผมแก้วชอบกวน นอนก็นอนไม่ค่อยจะเต็มอิ่มหรอกครับ
แม่เลยนะครับ
ช่วงดึกๆเนี่ยแก้วจะชอบเล่นกับแม่ครับเล่น กวนแม่ครับ เวลาตัวเองนอนอ่ะแม่ไม่กวนนะครับ <laughs> แต่เวลาแม่นอนอ่ะตัวเองน่ะกวนแม่นะครับ <laughs> บักแก้วเอ้ยแก้วน้อย แก้วขี้ดื้อ แก้วขี้ดื้อ ขี้ดื้อไหมอ๋อแก้วขี้ดื้ออ๋อขี้ดื้อเหรอเออไม่โอ้แก้วไม่เหรอ โอ้ยเนาะ เป็นไรผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เราก็เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ
แก้วต้องรอหน่อยนะครับใจทำใจเย็นๆ รีบไม่ได้ครับ แก้วกวนแก้วเพิ่งนอนตื่นครับเลยมาทำความสะอาด ดูครับ แน่ บินเขามาแซว เหนื่อยดิ ปัดหัว แก้ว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  ดูพี่แบงค์ แบงค์เอ้ยแบงค์ แบงค์ครับ แบงค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ฝันหวานบ่เมื่อคืนแบงค์ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องมาจูบไม่ต้องมาหอมโอ้ยเนาะ ติดมันเหรอ หิวยาแบ่งกันว่าหิวยา ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น ยังเปิดออกไม่ได้ โอ้แบงค์กินเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีเหลือ สายกินครับแบงค์ กินไม่กินก็เท่าหมูแล้วครับ <laughs> จะเป็นหมูแล้วแบงค์ เอาอะไร เอาอะไรอีก ฮะเป่าลม เอาอะไรแบงค์ <coughs> เอาอะไรลูก โอ้ยกินยาอีก ข้าวกินเถอะ ไม่รู้ เกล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  1 2 3 4 5 6พอดี <coughs> ชอบมุมนั้นอีกแล้วแกเราชอบจริงครับมุมนั้น นะ พูด แล้วก็ภารกิจนะครับเก็บทำความสะอาดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราเช้าๆนะครับเราต้องตื่นขึ้นมาเราต้องทำความสะอาดคอกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับแขกอยู่หน้าวัดนะครับ แก้วเล่นเนี่ยเล่นคนเดียวเลยครับแก้วเล่นคนเดียว เล่นอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ ตอนนั้นเป็นดินทรายนะครับ <laughs> ดินทรายเอาลงมาทีไรหายหมดทุกเลยครับ หมดงบแล้วนะครับ <laughs> ดินทรายหมดงบแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะลอดท้องไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยแก้วมีเสียงนะ โอ้โอ้โอ้ แก้วอยากเล่นด้วย <laughs> แก้วไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ เหนื่อยนะบักแก้ว เมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วนะผมเมื่อคืนเลยยุงเยอะนะช่วงเช้าๆครับ ถึงก็ว่านะครับ ยุงนี่ร้ายกว่าเสือนะครับ <laughs> เสือยังหยานยุงเลยพี่น้องเลยโอ้โห ถ้าไม่มีมุ้งลวดนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยไม่ได้รับได้นอนหรอกพี่น้อง <laughs> โอ้ เยอะจริงๆดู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 ทำไรทำไรทำไรเอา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  ดูเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว อะไรคุณแม่ จะช่วยนะครับ <laughs> จะช่วยออกเลยจะเล่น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  ดูดูดู ความสุขสนของเด็กน้อยนะครับพี่น้อง
เตะอีก เตะขาหลังอีก
จะลอดท้องนี่ต้องก้มแล้วนะครับผม <laughs> แกต้องล้ม ต้องเอนหลังครับลอด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ